เอาเดี๋ยวค่อยดูสิ เดี๋ยวมันจะมีถล่มอยู่ช่วงนึงแหละ ก่อนที่ฝนจะมามาด่วนเลยมาด่วนเลยโอเคระบายน้ำอ้อมมาเป็นบายพาสไง ทางนี้ flow เนี่ยมันก็แบ่งน้ำที่จะเข้าตลาดไงที่มาจากทำนบอ่ะพอมันมาปุ๊บมันกระดะน้ำจากเขาอะจากหนองหลวงมาเนี่ยพอชนกันมันก็อืออืดคือให้ไอ้นี้มันเลี้ยวไปแล้วไอ้นี้เฉียงไปก็พวดไปโน่นไงจำได้ไหมจำได้ไหมหน้าเขาโคกเพ่นน้ำจากตำบลท่าตะโกมา วิ่งตรงมาใช่ไหมมาหน้าเขาโคกเพ่นแล้วมันมาชนกับไอ้น้ำหนองหลวงตรงสามแยกอ่ะ
ตรงตรงนั้นที่เราคิดไว้เราจะวางท่อวางท่อเฉียงเฉียงรับรับน้ำครับ
ใช่ ใช่ใช่จะวางท่อเฉียงไง ก่อนที่ฝนจะมาปลายเดือนเนี่ย มาด่วนเลยมาด่วนเลยโอเคหน้าตัดตรงนี้เท่าไหร่ที่จะวางเนี่ย
ตรงตรงนี้วางเมตรแปดสิบหนึ่งแถวครับวางเฉียงไปนู่นสิบแปดท่อนตอนนี้หน้าตัดคลองฝั่งเนี้ยรวมแล้วที่สิบเอ็ดตารางเมตร
อืม
แต่สองฝั่งที่มาจากทำนบกับมาจากของหนองหลวงครับตรงนี้มันรวมกันแล้วมันประมาณเจ็ดสิบตารางเมตร
เท่าไหร่ ต่างกันเท่าไหร่
ต่างกันเกือบเกือบห้าสิบตารางเมตร
รอบนี้เอาว่าหน้าตัดตรงนี้ให้เพียงพอก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวปะทะใหญ่เลย มันยันกันมันก็ล้นบ่าไปเลยใช่ไหมทำอันนี้ให้โฟลว์มากขึ้นอันนี้คือบายพาส ไม่ให้น้ำไปท่าตะโกเยอะ <laughs> ระบายมาทางนี้เพื่อที่น้ำจะได้เข้าท่าตะโกน้อยลงเพราะมันสามารถปัดน้ำมันสามารถระบายน้ำอ้อมมาใช่ไหมเป็นบายพาสให้น้ำเข้าท่าตะโกน้อยลงรีบทำอ่ะเนาะ เพราะว่าเรากลัวตุลา พอพอมันทิ้งช่วงอย่างเงี้ยตุลามันจะหนักอ่ะ นะ